สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลหรือสรพมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ โดยอาศัยโครงการพัฒนาต้นแบบระบบสารสนเทศ เพื่อการบริหารจัดการองค์กรหรือ Government ERP มาเป็นแนวทางสำคัญครับ สรพเป็นองค์กรที่มีบทบาทหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพของระบบบริการสุขภาพ โดยร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง การพัฒนาบุคลากร พัฒนาระบบงาน พัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อการปฏิบัติงาน จึงเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งในการพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ
สุดท้ายแล้วมันก็คือการทำมาตรฐานของตัวสถาบัน แล้วก็นำมาตรฐานเหล่านี้ไปกำกับโรงพยาบาลที่ตัวเองต้องดูแลอยู่นะครับ มันก็จะทำให้ทุกโรงพยาบาลที่เรากำกับดูแลอยู่เนี่ยมีมาตรฐานเดียวกับสถาบัน
ทำให้หน่วยงานมีระบบงานคอมพิวเตอร์ที่รองรับการทำงานได้ครบทุกขั้นตอน สามารถเชื่อมโยงข้อมูลการบริหารจัดการทรัพยากรสำคัญสำคัญเข้าไว้ด้วยกัน ลดความสูญเปล่าเนื่องจากความผิดพลาดและความซ้ำซ้อน ทำให้เกิดความรวดเร็วและสามารถตอบสนองทั้งผู้ปฏิบัติและผู้รับบริการได้อย่างทันเวลา
งานของเราเนี่ยเป็นงานที่ทำให้โรงพยาบาลเนี่ยนะครับมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องความสำเร็จของโรงพยาบาลเนี่ยก็คือความสำเร็จของของสรพนั้นถ้าระบบงานภายในของเราดีเนี่ยนะฮะระบบงานของเรามีประสิทธิภาพเนี่ย เราก็จะสามารถเซิร์ฟโรงพยาบาลให้ให้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้น
Government ERP เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการบริหารจัดการองค์กรลดความซ้ำซ้อน และทำให้เกิดความทันสมัยนะครับทำให้สรพกลายเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ก้าวสู่ความเป็นเลิศครับ